นึกถึง <coughs> พระสารีบุตร <coughs> สมัย ท่านเป็นผู้เห็น <coughs> เห็นภัยในชีวิต พระสารีบุตร ปกติท่านก็เป็น เป็นหนุ่ม หนุ่ม ถือว่าหนุ่ม หนุ่มชอบเที่ยว ก็ได้นะ พระสารีบุตรพระโมคคัลลาเนี่ยมีประวัติ เป็น <coughs> เป็นหนุ่มที่ชอบ ท่องเที่ยว ไปดูหนัง ดูละคร <coughs> ท่านดูไปดูมา ท่านก็เกิดความรู้สึก เห็น เห็นโทษ ไม่สนุกสนานเพลิดเพลินเหมือนที่เคยดูมาแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ไขว่คว้าหา ดูไปดูมาก็เกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะ ที่เรากำลังดูอยู่นี่ เป็น <coughs> ที่ว่าสนุกเพลิดเพลินอยู่นี้ ล้วนแต่เรากำลังดู การแสดง ของผู้คน ที่อยู่หน้าเวที สมัยก่อนไม่ได้มีหนังกลางแปลง ไม่ได้มีหนังใน อะไร ในภาพยนตร์อะไรเหมือนสมัย หนังที่แสดงก็เป็นหนัง ที่แสดงโดยบุคคลจริงๆ ท่านแทนที่จะดูบุคคล ไปในเรื่องราวต่างๆ ท่านกลับมาดูว่าที่เรากำลังสนุกเพลิดเพลิน โศกเศร้าไปตามเรื่องราว ในละครที่กำลังแสดง คนเหล่านี้ทั้งหลายล้วนแต่ จะต้องตายในวันหนึ่ง พอท่านดูแบบนี้ ท่านมาพิจารณาแบบนี้ ท่านไม่ได้ดูไปตามเรื่องราว ในละคร ท่านดูชีวิตจริง พอมาพิจารณาแบบนี้ท่านก็เลยเกิดความรู้สึกไม่สนุกสนานเพลิดเพลินเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเนี่ยดูไปเพลิดเพลินไป ตื่นเต้นไปกับเรื่องราว แต่พอท่านมาดูบุคคลที่แสดง ล้วนแต่เป็นคนที่จะต้องเดินเข้าสู่ความตาย ดูไปดูมาเห็นเป็นซากศพ เป็นศพ ที่มาแสดงให้ดู คราวนี้ท่านเลยไม่สนุกอีกเลย คราวนี้เลยย้อนกลับมาหาชีวิตที่แท้จริง แม้เราผู้ดูก็จะต้องเข้าถึงความตายในวันหนึ่ง ท่านก็เลย ออกแสวงหาเลย เนี่ยท่านแสวงหาธรรม จากความจริงนี้แหละ ความจริงซึ่งไม่มีใครสอน ผู้ที่สอนก็คือ สิ่งที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาโดยธรรมชาติ เดิมๆนี่แหละ แต่ก่อนไม่สอนเพลิดเพลินไปกับเรื่องราว พอพิจารณาด้วยตัวเองเป็นคราวนี้เนี่ยเริ่มสอน เริ่มเห็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ชีวิตต่างๆที่เป็นไปล้วนแต่เดินเข้าสู่ความตาย พอเป็นแบบนี้ปุ๊บคราวนี้เรื่องราวที่เคยเพลิดเพลินสนุกสนานตื่นเต้น เปลี่ยนหมดว่างั้นเถอะ คราวนี้เลยเป็นผู้ออกแสวงหา ท่านเข้าไปฝากตัวนะใน ลัทธิความเชื่อต่างๆ ก่อนที่จะเข้ามาถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย ไปฝากตัว ว่าจะมีครูบาอาจารย์ผู้ใดที่จะสอนให้เห็นโทษเห็นภัย และเห็นทางออก โทษก็คือทางตัน เดินไปเส้นทางเดิมที่เคยเป็นมาเนี่ยก็เป็นทางตัน ไม่มีทางออก จะมีทางออกทางใดบ้างท่านก็แสวงหาครูบาอาจารย์ ผู้ที่จะชี้ทางออกให้ เรียกว่าไปฝากตัว ไปศึกษาจนกระทั่งได้ครบหมด หมดสิ้น จนอาจารย์เนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจว่าไปสอนได้ จะไปสอนใครก็ได้เพราะความรู้ที่อาจารย์มีมานี้หมดสิ้นแล้ว ก็ปรากฏว่าอ้าวยังไม่เห็นทางออก นี่ขนาดความรู้ของอาจารย์หมดสิ้นแล้วก็ยังไม่เห็นทางออก เป็นกำลังสำคัญในลัทธินั้นๆในความเชื่อนั้นๆ เป็นผู้ชำนิชำนาญพูดอะไรมาสามารถให้คำแนะนำใครต่อใครได้หมดตามแนวทางของอาจารย์ผู้นี้ แต่ก็ยังไม่ใช่ทางออก เพราะงั้นจึงได้ไปหา แสวงหาระหว่างที่กำลังคุ้นคิดแสวงหาอยู่ ยังรู้สึกว่า สิ่งที่อาจารย์มีให้หมดทั้งหมดทั้งสิ้นนี่ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ทาง ที่จะผ่านพ้นปัญหา ผ่านพ้นโทษที่กำลังจะต้องเผชิญอยู่เนี่ยยังไม่มี จนกระทั่งไปเจอความสำรวมของพระอัสสชิ เนี่ยท่านเป็นผู้สำรวม ระวัง การเดิน การไปการมาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยความ มีสติสัมปชัญญะ ทั้งตัวท่าน ทั้งผู้ที่สังเกต ถ้าผู้ที่ไม่สังเกตก็จะเห็นเป็นธรรมดาอีกเออเป็นธรรมดาสมณะนักบวช ก็จะต้องสำรวมแบบนี้แต่สำหรับพระสารีบุตรนี่ท่าน ตอนนั้นยังเป็นนักบวชนอกศาสนาเพราะว่าไปศึกษาฝากตัวไว้กับอาจารย์ซึ่งเป็นนักบวชนอกศาสนายังไม่ใช่เป็นศาสนาพุทธของเรา เป็นนักบวชนอกศาสนาท่านก็เป็นผู้สังเกต กิริยามารยาท กับกิริยาต่างๆแตกต่างจากนักบวชในศาสนาอื่น เอ๊ะทำไมท่านถึงได้ดูเป็นผู้มีความสุขุมรอบคอบ มีความสำรวมระวัง ไม่กระโดดโลดเต้นไม่เที่ยว แสดงหลุกหลิกไม่มีว่างั้นเถอะเนี่ยดูแล้วมีความสังวร ในอินทรีย์ ท่านก็เกิดความเคารพเลื่อมใส อยากจะเข้าไปสอบถาม เป็นเวลาที่กำลังบิณฑบาตก็รอไม่ไปถามในเวลาบิณฑบาต รอให้ท่านมาในที่ขบที่ฉัน ท่านขบฉันก็ขบฉันอย่างสำรวมระวัง ไม่ตะกรุมตะกรามไม่อยากจะ อะไร ลื่นเริงบันเทิงกับความการกิน การกิน การไปการมาการเดินการนั่งการเหยียดการคู้ทุกสิ่งทุกอย่างน่าดูไปหมดว่างั้นเถอะ เอ๊ะท่านใครจะเป็นอาจารย์ของท่านนะ ในคำสอนของท่านจะเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยเกิดความสงสัย แล้วก็อยากที่จะสอบถามแต่เป็นผู้มีมารยาทเช่นกันจึงรอจนกระทั่งเสร็จสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง จึงค่อยๆเข้าไปสอบถาม พอเข้าไปถามแล้วก็ยังมีกิริยามารยาทของความน่าเคารพเลื่อมใสอีกไม่ขี้คุยโวโอ้อวดเนี่ยพระอัสสชิ พระอัสสชิเป็นใครก็เป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่ได้รู้ธรรมเห็นธรรมเป็นห้าบุคคลแรกๆเรียกว่ายังไม่เคยมีใครรู้เห็นธรรมมาก่อนพระธรรมมีอยู่แล้ว มีอยู่ดั้งเดิมมีอยู่ประจำโลก แต่ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าไขปัญหามาพระธรรมแม้จะมีอยู่มากก็ไม่มีใครเห็น เหมือนวิทยาศาสตร์มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วสามารถสร้างแสงสว่างขึ้นมาได้สามารถสร้างไมโครโฟนได้ ทำเสียงให้ดังกังวานได้สามารถเหาะเหินเดินฟ้าแม้กระทั่งเป็นเหล็ก เป็นเหล็กลำใหญ่หนักเป็นหลายร้อยหลายพันตันก็ลอยอยู่ในมหาสมุทรลอยอยู่ในน้ำได้ เนี่ยวิทยาศาสตร์มีอยู่นานแล้วแต่ถ้าไม่มีใครไป เอามาหยิบยกขึ้นมาเอามาพูดมาบอกมากล่าวหรือเข้าไปเห็นความจริงประเภทนี้ขึ้นมาสิ่งที่มีอยู่ก็กลายเป็นเหมือนไม่มี นี่ตำรับตำราวิชาต่างๆมีอยู่ก็เหมือนไม่มี จนกระทั่งมีพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไปไขปัญหานี้ขึ้นมา เอาธรรมที่มีอยู่เดิมนี่แหละท่านเป็นผู้เห็นนี่ก่อนจะเห็นธรรมก็เห็นโทษซะก่อน เห็นโทษในสิ่งนี้ว่าล้วนแต่เป็นไปไม่เห็นมีสาระแก่นสารอะไร ท่านจึงแสวงหาสิ่งที่เป็นสาระแก่นสารและในที่สุดก็ไปพบเจอขึ้นมาแล้วก็เอามาบอกมากล่าว เนี่ยเอามาบอกมากล่าวตามอัธยาศัยใจคอนิสัยใจคอของผู้คนแตกต่างกันคนนี้หนักไปในทางโลภคนนี้หนักไปในทางขี้โกรธคนนี้หนักไปในทางขี้หลง ไม่มีสาระแก่นสารท่านก็ไขปัญหาเป็นเฉพาะรายเฉพาะรายอย่างแม่นยำเพราะฉะนั้นธรรมของท่านจึงจำแนกแจกแจงเป็นหลายแบบตามอัธยาศัยใจคอตามความตื้นลึกหนาบางของผู้คนทั้งหลายที่มาเกี่ยวข้องแต่เข้าสู่เส้นทาง เนี่ยเพื่อความพ้นจากโทษแบบเดียวกันเพราะงั้นนี่พระอัสสชิก็เป็นผู้หนึ่งที่ได้รับเห็นทางนี้แล้วเนี่ยท่านก็ได้เข้าถึงธรรมเข้าถึงธรรมจนถึงที่สุดแห่งธรรมได้ แทนที่ท่านจะคุยโวโอ้อวดว่าพระพุทธเจ้าสอนธรรมะหลายแบบหลายอย่างท่านกลับบอกว่าท่านเป็นผู้บวชใหม่ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องในธรรมในวินัย ของพระพุทธเจ้าเท่าไหร่นักเนี่ยท่านบอก เนี่ยอาจารย์ของท่านก็คือพระพุทธเจ้า เป็นผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองท่านยังเป็นผู้เข้ามาใหม่ยังไม่สามารถจะอธิบายธรรมได้อย่างละเอียดละออแตกฉานอะไร เพราะฉะนั้นท่านก็จะพูดแบบย่นย่นย่อๆพอที่จะเข้าใจได้ตามภาษาท่านดูความอ่อนน้อมถ่อมตนของท่านเนี่ยท่านก็พูดธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ ตถาคตหรือศาสดาของท่านเนี่ยอาจารย์ของท่านเนี่ย สอน เหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับไป แห่งธรรมเหล่านั้น นั่นแหละนี่นี่เป็นปกติที่ พระศาสดาของเราเป็นผู้ที่ท่านสอน ท่านจะสอนสิ่งเหล่านี้ พอพูดเท่านั้นแหละในพระสารีบุตร ซึ่งเป็นผู้ที่คุ้นคิดเรื่องชีวิตมาตั้งแต่เป็นหนุ่มหนุ่มนักเที่ยว เรียกว่าชอบดูหนังดูละครดูความสนุกเพลิดเพลินรื่นเริงทั้งหลายแต่พอมามองดูผู้คนทั้งหลายล้วนแต่เป็นซากศพ เนี่ยเป็นผู้ที่จะต้องเป็นศพสักวันหนึ่ง หมดความสนุกเลยเห็นไหมนี่ท่านมีมรณานุสติเนี่ย เรียกว่ายังไม่รู้จักคำว่ามรณานุสติแต่พิจารณาตามความเป็นจริงว่าทุกชีวิตเดินเข้าไปสู่เส้นทางนี้ พอพิจารณาแบบนี้อยู่ตลอดความเพลิดเพลินไม่มีความโลภอยากได้ไม่มีความอยากเที่ยวอยากเฮฮา อยากหาสิ่งที่ไม่เป็นสาระแก่นสารไม่มีอีกต่อไปว่างั้นเถอะ มุ่งหน้าหาสิ่งที่เป็นสาระแต่ยังไม่เจอ จนกระทั่งมาเจอแค่คำนี้แหละถ้อยคำนี้แหละ เนี่ยธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ เนี่ยพระตถาคต เนี่ยทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและความดับไปแห่งธรรมเหล่านั้นเนี่ยพอพูดข้อนี้มาท่านเป็นพระโสดาบันเลยเนี่ยพระโสดาบันก็คือผู้สิ้นสักกายทิฏฐิความถือตัวถือตนความถือว่าสิ่งนี้เป็นของเราเนี่ยไม่มีอีกต่อไป พอเข้าใจแล้วว่าสิ่งใดเกิดขึ้นมาล้วนแต่ต้องดับไป พอท่านพิจารณาแบบนี้ที่จะมาถือสิ่งที่ได้มาด้วยความยินดี สิ่งที่จากไปด้วยความยินร้ายเลยไม่เกิดขึ้นเพราะพิจารณาเข้าใจ สภาวะตามความเป็นจริงว่าสิ่งใดก็เกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องแตกดับไป สิ่งใดที่เราจะรักหวงแหนขนาดไหนก็ตามต้องแตกดับไป สิ่งใดที่เราไม่พอใจขนาดไหนก็ตามต้องล้วนแตกดับไปเพราะฉะนั้นจะไปแบกเอาความไม่พอใจเข้ามาไว้ในใจทำไมก็ในเมื่อจะต้อง สิ่งที่ไม่ดีก็จะต้องแตกดับสิ่งที่ดีก็จะต้องแตกดับเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านเข้าใจในระดับหนึ่ง แค่ระดับที่เข้าใจระดับที่ไม่ติดในวัตถุสิ่งของไม่ติดในเราในเขาเท่านี้ก็เบาบางความทุกข์ลงไปได้มาก แสดงว่าท่านเห็นแล้วว่าความทุกข์ก็เกิดจากการที่ถือเอามาเป็นของเราของเขาถือว่านี่คือเราถือว่านี่คือของเราสิ่งเหล่านี้แหละที่มันพาให้เกิดความทุกข์ทั่ว หัวละแหง เพราะฉะนั้น ท่านจึงเป็นผู้เริ่มไม่ประมาทนะตั้งแต่ขั้นต้นไม่ประมาทตั้งแต่ขั้นพระโสดาบันเพราะฉะนั้นจึงไม่มีความทุกข์ย่างกรายเข้ามาในใจของพระโสดาบันในบรรดาสิ่งที่จะทำให้ถือความเป็นเราเป็นเขาเกิดขึ้นมาแต่ ความที่เป็นโทษเนี่ยยังมีละเอียดเข้าไปกว่านั้น ยังมีละเอียดเข้าไปเพราะฉะนั้นท่านจึงต้องไปบำเพ็ญต่อต้องจดจ่อเข้าไปหาต่อว่ายังมีสิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วจะต้องดับไปยังมีอีกไหมเนี่ยเห็นไหมพระพุทธเจ้าจึงได้สอนพินิจพิจารณาสอนพิจารณากายเนี่ยกายก็เป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นและแตกดับเวทนาเนี่ยความ อะไรความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นในกายในใจเนี่ยทั้งกายทั้งใจของเราที่เกิดขึ้นมาก็ล้วนแต่ต้องแตกดับ สัญญาความจดความจำความจำได้หมายรู้เนี่ยเราได้เห็นเรื่องนั้นขึ้นมาเรามีความจดความจำขึ้นมาก็ล้วนแต่ต้องเสื่อมสลายไปแล้วแตกดับไปไม่มีความจำประเภทใดที่จะมั่นคงอยู่กับเราตลอดไม่มีนะแม้กระทั่งสัญญาความจำท่านก็พิจารณาเห็นเป็นความเกิดขึ้นมาแล้วต้องแตกดับสังขารความคิดความปรุงคิดเรื่องนั้นก็ตามคิดเรื่องนี้ก็ตามคิดเรื่องไหนก็ตามล้วนแต่ต้องแตกดับนะไม่มีความคิดความปรุงใดที่อยู่ยั้งยืนยงกับใจของเราไม่มี เพราะฉะนั้นท่านจึงพิจารณาสิ่งเหล่านี้แหละนี่คือพิจารณาสิ่งที่เป็นธรรมชาติอยู่เดิมเป็นมาแต่เดิมแต่เราไม่เคยพิจารณา เรามองสิ่งเหล่านี้เป็นจริงเป็นจังหมดมองกายก็เป็นกายของเราอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นจึงผูกพันรักใคร่สงวนว่านี่คือกายของเรามองของประดับกายของเราทรัพย์สมบัติตำแหน่งหน้าที่ที่ประดับนี่บรรดาเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องใช้เครื่องนุ่งห่มนี่ที่อยู่อาศัยรถลายานพาหนะถือว่าเป็นของเราหมดเพราะฉะนั้นเราจึงแบกเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาไว้ในใจ เนี่ยมีมีแล้วก็เลยแบกความทุกข์จากความมีขึ้นมาเพราะว่าถือว่าเป็นของเราเพราะนั้นจึงท่านจึงสอนให้พิจารณากายว่าไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริงนะอย่าไปคิดแบบนั้นนะคิดแบบนั้นทุกข์ตายเลยนะเอางั้นเถอะเนี่ยแหละท่านจึงสอนเนี่ยพิจารณากายซึ่งเป็นของหยาบนะพิจารณาเวทนาเริ่มละเอียดเข้าไป ความเจ็บความไม่เจ็บความทุกข์ความไม่ทุกข์ความสุขความไม่สุขก็ยังไม่ใช่ของเราเหรอเอาที่เราว่าเราสุขเราสุขอยู่ทุกวันนี้เราทุกข์อยู่ทุกวันนี้ที่เราว่าเป็นของเราก็ยังไม่ใช่ว่างั้นเถอะนะเพราะนั้นท่านจึงให้พินิจพิจารณาให้ละเอียดเข้าไปว่าแม้แต่เวทนาก็ยังไม่ใช่ เนี่ยจิตเนี่ยจิตของเราที่มีนี่อาการของจิตที่เกิดขึ้นมาเนี่ยความคิดความปรุงสัญญาอารมณ์วิญญาณความรับรู้ตาเห็นรูปเกิดความรู้ว่าเห็น รู้ในสิ่งนั้นได้ยินในสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วดับเกิดขึ้นแล้วดับเกิดขึ้นแล้วดับไม่ได้เห็นสิ่งนั้นแล้วจะอยู่กับเราตลอดนะแปรเปลี่ยนสิ่งที่เห็นแปรเปลี่ยนสิ่งที่ได้ยินเป็นความรับรู้เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นมาแล้วดับไปนี่ก็เป็นเรื่องละเอียดเข้าไปอีกว่างั้นเถอะนี่แหละเมื่อท่านพิจารณาเหล่านี้จนกระทั่งไม่ถือว่าเป็นเราอีกต่อไปในบรรดาสิ่งเหล่านี้นี่ก็จะหนุนเข้ามาย้อนเข้ามาจนกระทั่งถึงตัวจิตที่แท้จริงนี่จิตดั้งจิตเดิม นี่ที่หลวงตาท่านมักใช้เขาใช้คำว่าจิตตอวิชชา เนี่ยจนกระทั่งเห็นจิตเนี่ยเป็นเราอีกว่างั้นเถอะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอาการของจิตภายนอกเป็นวัตถุสิ่งของภายนอกเป็นอาการที่เกิดขึ้นในจิตในใจล้วนแต่เป็นอาการภายนอกเป็นสิ่งภายนอกซึ่งยังไม่ใช่ตัวจิตที่แท้จริงพอเข้าสู่จิตที่แท้จริงแล้วก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องถือว่าเกิดขึ้นแล้วก็จะต้องดับไปอีกนะเพราะจิตที่แท้จริงนี่มีความผ่องใส จิตอวิชชาเนี่ยมีความผ่องใสสง่างามดูแล้วสวยสดงดงามน่าผูกพันน่ารักใคร่ แต่พิจพิจารณาเข้าไปดีๆแล้วก็อ้าวทำไมดูหม่นหมอง อ้าวไหนความผ่องใสไหนว่าถือว่าเป็นเราเป็นของเราอย่างแท้จริงยังมีความหม่นหมองแทรกอยู่ในจิตดวงนี้อีกนี่สิ่งเหล่านี้แหละเนี่ยคือเชื้อที่พาให้เราไปเวียนว่ายตายเกิดเกิดเป็นเกิดขึ้นมาเป็นนั้นเป็นนี้ขึ้นมาเกิดจากเชื้ออันนี้แหละว่างั้นเถอะท่านทำลายสิ่งต่างๆที่เป็นองค์ประกอบภายนอกได้หมดแล้วเหลือภายในก็ยังถือว่าสิ่งนี้ยังต้องพินิจพิจารณาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยพระอนาคามีท่านจึงติดสิ่งนี้แหละเนี่ยเป็นพระอนาคามีขั้นสุดท้ายท่านติดเนี่ยจิตตอวิชชาว่าเป็นเราเป็นของเราเนี่ยเมื่อท่านพิจารณาเราทำประเภทเดียวกันแบบเดียวกัน ในที่สุดพิจารณาจดจ่อเข้าไปจนกระทั่งสามารถที่จะสละได้หมดสิ้น นี่ท่านก็เข้าถึงภาวะที่เป็นจิต จิตบริสุทธิ์ก็คือผู้ที่ปราศจากอาสวะกิเลสนี่จึงเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นแม้พระสารีบุตรจะได้ได้ธรรมะข้อนี้ท่านก็ยังต้องไปบำเพ็ญต่อเนี่ยเพราะว่ามีสิ่งที่เราจะต้องถือว่าไม่เป็นของเราจะต้องพิจารณาในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยตั้งแต่ขั้นหยาบขั้นกลางจนกระทั่งถึงที่สุดว่างั้นเถอะนี่จึงเป็นหน้าที่ของชาวพุทธเรา เนี่ยชาวพุทธเราพระพุทธเจ้าท่านสอนท่านจึงเป็นศาสนาที่สอนอย่างมีเหตุผลอย่างที่สุด เนี่ยเป็นเรียกว่า เป็นของจริงที่มีอยู่แล้วจริงแต่เราไม่คิดแบบนี้พอมีอะไรที่เราได้มาเราเต็มไปด้วยความดีใจเมื่อจากไปเราก็เสียใจในสิ่งที่เราอยากได้ในสิ่งที่เราไม่อยากได้พอมันเข้ามาเราก็ทุกข์ตั้งแต่ต้นเลยนะเช่นความแก่เฒ่าชราโรคภัยไข้เจ็บความพลัดพรากจากของรักความได้ในสิ่งที่ไม่อยากได้ไม่อยากได้ยินก็ได้ยินไม่อยากเห็นก็ได้เห็นไม่อยากเผชิญหน้าไม่อยากประสบก็ต้องประสบพบเพราะฉะนั้นจึงมีแต่ความทุกข์อยู่ตลอดเราไม่พิจารณาเพราะฉะนั้นชีวิตของเราจึงสุขสุขทุกข์ทุกข์แต่ถ้าเราพิจารณาอย่างแท้จริงเราจะเป็นผู้เหนือความสุขเหนือความทุกข์ได้ด้วยการพินิจพิจารณาการพินิจพิจารณาพินิจพิจารณาด้วยอะไรด้วยเครื่องมืออะไรนะอย่างแพทย์เนี่ยเขาวินิจฉัยเขาพิจารณาอาการของโรคเขาต้องมีเครื่องมือแพทย์ เนี่ยถ้าไม่มีเครื่องมือแพทย์พิจารณาได้ยาก ที่จะมองเข้าไปเห็นกระดูกเห็นตับไตไส้พุงเห็นเส้นเอ็นกล้ามเนื้อประเภทต่างๆต้องมีเครื่องมือเราจะพิจารณาสุขทุกข์พิจารณากายพิจารณาสังขาร เนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพิจารณาว่าเป็นของเราอย่างแท้จริงหรือไม่ใช้เครื่องมืออะไรมาพิจารณาเนี่ยท่านสอนให้ใช้สติเนี่ยใช้สติและปัญญา เพราะฉะนั้นจึงต้องฝึกต้องหาเครื่องมือประเภทนี้มา ถ้าสติของเรายังไม่พอเครื่องมือในการเอ็กซเรย์ในการวินิจฉัยก็ยังไม่ละเอียดพอเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้เราเพิ่มพูนความละเอียดเข้าไปเพิ่มพูนเครื่องมือให้ละเอียดเข้าไปด้วยการเจริญสตินี่ที่ท่านสอนให้ไปไหนมาไหนให้รู้จักพุทโธ มาดูลมหายใจเดินไปเดินมาอย่าเดินเฉยๆให้เดินจงกรมให้รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเพื่อที่จะสร้างเครื่องมือในการดูเนี่ยดูสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วล้วนแต่ดับไปเนี่ยถ้าเราไม่ดูแบบนี้ถ้าเราไม่ตั้งแบบนี้เราจะตามเกิดขึ้นแล้วพอใจเกิดขึ้นแล้วไม่พอใจแล้วเมื่อมันดับไปแล้วก็เสียใจเมื่อเราดับเมื่อดับไปแล้วก็ดีใจจิตใจของเราก็เลยพัวพันไปอยู่อย่างนี้แหละไม่มีสติที่จะรู้เท่าทันในสิ่งนี้นี่เพราะฉะนั้นการเจริญสติจึงเป็นหน้าที่ของลูกชาวพุทธเราต้องถือเป็นหน้าที่เบอร์หนึ่ง ไม่ว่าจะประกอบอาชีพการงานอะไรก็ตามต้องมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดแล้วจะเป็นผู้ที่ยกระดับจิตใจของเราเหนือความโกรธความเกลียดความรักความชังคนที่ไม่มีอคติเนี่ยทำอะไรก็ดีเรียนหนังสือก็เก่งเนี่ยทำหน้าที่การงานก็ประสบความสำเร็จเพราะไม่ทำด้วยความอคติทำด้วยความเกลียดนี่ทำด้วยความโกรธทำด้วยความรักนี่มันทำไม่มีประสิทธิภาพหรอกทำด้วยความเหนือความเกลียดเหนือความโกรธเหนืออคติเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ได้ยังไงสติไงเนี่ยสติและปัญญาที่จะรู้เท่าทันเพราะฉะนั้นเราจึงมีหน้าที่ที่จะต้องสร้างเครื่องมือนี้เนี่ยเครื่องมือที่จะวินิจฉัยใคร่ครวญสิ่งต่างๆในโลกด้วยความละเอียดละออก็คือการเจริญสติอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเกิดตื่นขึ้นมาปุ๊บทำทันทีเนี่ยทำทั้งวันจนกระทั่งถึงเวลาหลับเนี่ยเพราะฉะนั้นผู้ที่ทำหน้าที่แบบนี้จะใช้ชีวิตอย่างมีประโยชน์ตลอดทั้งวันและคืนเนี่ยไม่ใช้ชีวิตด้วยการปล่อยสติด้วยการเผลอสติเนี่ยจะไม่ให้มีถือว่าสติเนี่ยคือหน้าที่คืออุปกรณ์สำคัญที่จะทำให้เราเกิดปัญญาขึ้นมาถ้าไม่มีสติไม่มีปัญญาหรอกเนี่ยก็จะหวั่นไหวไปตามเลยมีอะไรได้ขึ้นมาก็ดีใจจากไปก็เสียใจมีอยู่อย่างนี้แหละชีวิตของคนเราจะต้องเป็นอย่างนี้จนกระทั่งตายเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นอีกนะแม้เกิดเป็นสัตว์นะสิงสาราสัตว์ทั้งหลายก็มีความดีใจเสียใจเหมือนกันไปสังเกตดูได้เลยเนี่ยเวลาที่เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นดีใจเสียใจทั้งเจ็บทั้งปวดทั้งทุกข์ทั้งโทษวนเวียนอยู่แบบนี้ไม่มีจบไม่มีสิ้นเราอยากมีจบไหมหรือเราอยากจะเกิดมาแล้วก็ดีใจเสียใจอยู่ล่ำไปแล้วในที่สุดลงสุดท้ายก็เสียใจนั่นแหละเพราะไม่เห็นมีใคร พอใจในชีวิตเลยนะมีมีความพอใจอะไรบ่นกันอยู่ทั้งบ้านทั้งเมืองบ่นอย่างนั้นบ่นอย่างนี้บ่นอย่างงู้นเราสังเกตดูว่าวันวันหนึ่งเราบ่นกี่ครั้งนั่นแหละนี่คือความทุกข์ที่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดถ้าเรา ย้อนคำบ่นมาจ่อเข้าไปดูเราจะเห็นเลยว่ามีเรื่องที่น่าบ่นเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนที่เกิดขึ้นมาอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเราจึงถือเอาเป็นหน้าที่การงานเบอร์หนึ่งเมื่อพิชิตความน่าบ่นออกไปได้ พิชิตปัญหาออกไปได้ในที่สุดจะเป็นผู้ที่เหนือ ความบ่นนะงั้นเถอะเนี่ย ท่านจึงเรียกใช้ชื่อใหม่ว่าเมืองพอนะหลวงตาท่านใช้คำว่าเมืองพอคือพระนิพพานก็คือพ้นพอไปแล้วพ้นไปแล้วจากความบ่นพ้นไปแล้วจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงไม่มีสิ่งใดที่เป็นโทษที่เป็นทุกข์เกิดขึ้นในใจของเราอีกต่อไปแม้กระทั่งตากระทบรูปมีโทษแต่ใจไม่เป็นโทษนะใจไม่เป็นโทษด้วยเพราะอะไรสติปัญญาของเราเหนือโทษนะเหนือโทษไปแล้วเพราะนั้นก็ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจที่จะเข้าถึงความเป็นลูกชาวพุทธอย่าให้มีแต่พระโมคพระสารีบุตรพระโมคคัลลาพระอัสสชิที่ท่านเป็นผู้ที่ มองดูโลกแล้วไม่มีความรื่นเริงบันเทิงท่านก็เลยเข้าหาแสวงหาแสวงหาสิ่งที่เป็นคุณมหาคุณอย่างยิ่งใหญ่ท่านเป็นผู้เข้าถึงก่อนแล้วพวกเราเนี่ยยังมียังมีธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้มีมากไม่ต้องไปอ่านพระไตรปิฎกทั้งเล่มขอให้จดจ่อด้วยความมีสติสัมปชัญญะในตลอดพินิจพิจารณาทุกอย่างว่าสิ่งใดเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเรียกว่าธรรมเราได้เกิดแต่เหตุพระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและความดับไปแห่งธรรมเหล่านั้นสอนเพียงเท่านี้สามารถบรรลุเข้าถึงธรรมที่สุดได้ไม่ต้องเป็นรู้เยอะแยะไปหมดว่างั้นเถอะรู้เท่านี้แต่สิ่งที่เราขาดคืออะไรสติเราน้อยสมาธิเราน้อยปัญญาเราน้อยเพราะฉะนั้นเร่งเจริญปัญญาด้วยธรรมบทนี้แหละบทนี้แหละเข้าถึงธรรมเข้าถึงธรรมที่สุดได้ วันนี้ก็เลย อะไร สมควรกับเวลา
พระพร ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัมภโร โค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวันทันติอายุวันโน สุขัง พลัง
อายุวัฏโก
ธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกพลวัฒโกวันวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัมปทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุยเตยสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภ คังวุฒิจยสวาสัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสดาโสทิ ภาวันตุเต